มาครับ วันนี้มาอยู่ที่คลองด่าน มาตามล่าก๋วยเตี๋ยวเป็ด เมื่อกี้ไปหาหมายหนึ่งแต่หาไม่เจอ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผน
เออ
มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดชื่ออะไรนะที่เราดูเมื่อกี้
แปะอะไรนะ
แป๊ะเฮงปะ
แปะเฮงเออแปะเฮง
แป๊ะเฮงแป๊ะเฮง อยู่ริมถนนคลองด่านเลย
ใช่ใช่
แต่ดูแล้ว น่าจะเด็ดน่าดูนะ กี่คน
แปะเฮงเป็ดย่างเป็ดพะโล้
ล่ะไปย่างเป็ดพะโล้
ไปไปลองดู
ไปดีกว่าจัดดีกว่าจัดจัดงานนี้ อย่าบอกว่าหมด
อืมอะไร
ไม่หมดไม่หมด
เขาปิดหกโมงเย็นนู่น
อะไรเหรอ
เออ
เรื่อยๆเลย
น่าจะ
หัวหมดนะ
อืม
โอ้ยเป็ดย่าง
คนเยอะอยู่
ผิดแผนผิดแผนแต่แรก
เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ร้านเนี่ยมีข้าวหน้าเป็ดด้วยอุ๊ย เกาเหลาด้วย อืมคอเป็ดด้วยเนี่ย อืม
ดีกว่า
เอาอะไรอ่ะ นู่นนู่นไม่ใช่
เฮ้ย
เอาอะไรคุณบอย
เป็ดย่างอบน้ำผึ้ง
นี่เมนูเยอะปะ
ลองมา
เหมือนจะเมนูเยอะ
เอาบะหมี่ เอาบะหมี่แห้ง เป็ดย่างแล้วก็เป็ดพะโล้ด้วยดีกว่าลองสองอย่าง ดีไหม สั่งได้เลยนะ
ไม่เอาก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก็ก็เตี๋ยวเนี่ย เอา บะหมี่น้ำเป็ดพะโล้แล้วก็บะหมี่แห้งเป็ดย่าง
อ๋อกินสองอย่าง
สองอย่างเลยต้องจัดสองอย่าง
อืม
เป็นมีหยกปะล่ะ
มีหยกมีตั้งสามก้อนกับห้าก้อนเลย
เหรอ
อืม
เอาเป็นบะหมี่เป็ดพะโล้ แล้วก็บะหมี่แห้งเป็ดย่างนกอะไร
เอาเส้นเล็ก
เอาเป็ดย่างเหรอ อันนั้นเอา เอา เอาน้ำกับแห้งเหรอครับ เป็นเป็ดย่าง นกอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เอา
นึกนานเหลือเกินนะโอ้ย
เอา เส้นหมี่ก็ได้เอ้ยเส้นเล็กดีกว่า
นึกนานเหลือเกิน จะเล็กอะไร
ก็เล็กเล็กเล็กน้ำไง
แล้วก็เล็กน้ำครับ เออโอ้โห ประเด็นนึกออก
ก็อยากกินหมี่หยก
เอาเป็นน้ำเปล่าเดี๋ยว
อ่ะ
มาบะหมี่เป็ดจะไปกินอะไร ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอ้งงละ
ไม่ใช่ <laughs> กำลังนึกเส้นอยู่เขามีเส้นบะหมี่หยกแห้งด้วย
เดี๋ยวได้มันเหมือนกันบะหมี่อ่ะ
เหรอ
บะหมี่หยกกับบะหมี่เหลืองอ่ะมันเหมือนกัน
เขามีมีเครื่องในไหมมีไส้อ่ะกินไส้อ่ะ
จะเอาไส้เหรอ
ไส้จานหนึ่ง
เอาไส้เหรอ
เออ
มีไส้ไหมครับ อ่าเอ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 าไส้เลยไส้จานหนึ่ง
ไส้จานหนึ่ง
จะกินหมดป่ะวันนี้
โอ๊ย
แห้งน้ำไส้เอาวะงานนี้
หิวข้าว
ให้เพื่อนๆดูหน่อย
เออโชว์พลังไปดิพลังกระเพาะช้าง
ก็ดูดิ ลูกไส้เขาน่ากินมานะ
เออนั่นแหละ เดี๋ยวรอก่อนนะ
รอดีกว่า
โอเค น้ำจิ้มมาแล้วน่ะ
น้ำจิ้มมาก่อน
เฮ้ยซีฟู้ดแน่นอนเลย
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดของแท้ต้องสีเขียวป่ะ
ซีฟู้ดของแท้ต้องแล้วแต่
อร่อย สีเขียวอะ
แต่ขอแตะๆดูหน่อยนะ
<laughs>
น้ำจิ้มน้ำจิ้มมาก่อน
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อืมเป็นไงแสบท้องเลยเด็ก
โอ้ย
เผ็ดวะ
เปรี้ยว
แต่ดูท่าทางจะเผ็ด
เปรี้ยวเผ็ด ได้เลยนะ ได้เลย
มาแล้วบอย อืม ว้าวโอ้ยนี่น่ากินมาก
เมนูไส้มาแล้ว
เออน่ากิน
เสิร์ฟมาจากน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอเคเดี๋ยวรอก่อน
รอก่อน มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด วันนี้เขาบอกว่าเป็ดพะโล้เขาหมดนะใช่ไหมไอ้นี่เส้นเล็กเหรอ
ใช่เป็ดย่างเล็กเล็กเป็ดย่างไง
มันเป็นเป็ดย่างแทน
ใช่
เดี๋ยวเอาบะหมี่ดีกว่า
อ๋อของเธอบะหมี่เหรอ
เพราะเราจะกินบะหมี่ ไม่ตั้งบะหมี่ไว้ อ๋อเป็นบะหมี่ เป็ดย่าง
อืมเสียดาย
น้ำซุปเขาแบบ เค็มๆนิด
เหรอ แต่ส่วนมากเป็ดมันก็จะเค็มๆเนาะ
ๆเค็มๆมาแล้ว
เออถ้าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะนะ
ใช่ ดีแล้ว ถ้าจริงๆอ่ะสั่งเป็ดพะโล้ไปเป็ดพะโล้หมด
อืม
เลยได้เป็ดย่างมา
ลองหน่อยสิ ช้อนอ่ะ
โอ้ เนื้อเป็ด
อืม
นุ่มเลย
นุ่มไหม
เดี๋ยว ลองแบบ นี่นะ
ทำตัว
คำแรกแบบไม่ต้องปรุง โอ้ เป็นนุ่มเลยวะ
อืม
เส้นนุ่มเลยวะ อืมลองดูนี่
อันนี้มันน่าจะหวานหวานปะ
นะ
ฮะ
อันนี้มันมีเป็ดย่าง
ใช่มันน่าจะหวานหวาน
น่าจะออกเป็นร้อนหวาน ราดด้วยน้ำเป็ด
อืม
มาครับมาครับ
อืม เส้นผ่าน
เส้นแบบ เฮ้ย
เป็ดผ่าน
น้ำเป็ดเขาจะไม่หวานนะ
เหรอ
อืมไม่หวาน
ไปลองดู
เอาเลย อยากปรุงอะไรนะ
นี่น่าจะกินบะหมี่หยกว่ะ
เหมือนกันมันมีหยกอ่ะ
อืมอร่อย
อะไรนะ
อืม
น้ำเขาไม่หวานนะมา
อืม
ลองดูเนื้อเป็ดเลยอย่างนุ่มอ่ะอย่างนุ่มอ่ะ
อืม ได้เลย
ปรุงแล้วนะครับ ปรุงแล้วครับ โอ้ยเฮ้ยเครื่องอย่างเยอะอะ
อืม
อ๋อมีเครื่องในด้วยนี่หว่า
อร่อยอ่ะบอย
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยใช่ไหมแค่
อืม
แต่ความชอบ ไม่ต้องปรุงแล้ว
เมื่อกี้น่าจะลองอ่ะ
รสชาติดีเลย พอปรุงปุ๊บเข้ากันดีเลย อืม
พอปรุงแล้วก็รสชาติได้เลยเหรอ
รสชาติดี ขาดไม่ได้เลย
ไส้
ไส้
น่ารักดี
นี่ เมื่อกี้เราลองชิมน้ำจิ้มข้าวแพร่ตรงนี้ไปนะ ถ้าชิมแบบเปล่าๆดูนะ เผ็ดนำมาเลยนะเผ็ดเปรี้ยวเลย เดี๋ยวจะใส่แบบน้ำจิ้มให้เลย
แต่ไส้เขาไม่เหนียวนะฉันลองมาแล้ว
เนี่ยเอาใส่คลุกกับน้ำจิ้มเลย
เออเออคลุกไปเลย
คลุกเลย
อืม
ขอเต็มๆนะ
อืมอืม
โอ้
เต็มคำ เป็นจังไดแซ่บหลาย
จานเดียวคงไม่พอต้องมีสองจานแน่อะไรเงี้ย
จานเล็กกำลังดี
อืม งานนี้มีเบิ้ลได้นะนะ
เหรอ อืม ได้อยู่
เสียดายนะไม่มีเป็ดพะโล้หมด
แต่เป็ดย่างก็อร่อย
อืม
ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างนะ
ก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างเขาเป็นน้ำใสไงแล้วแต่แต่นี่เขาเป็นน้ำพะโล้
อืม งง หนูไม่ค่อยเคยกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่าง
ก็เคยพาไปกินแล้วมั้งเป็ดย่าง
ตรงไหนตรงไหนอ่ะ
เป็ดย่างจันเจ้าไง
อ๋อ ลองเจเลยก่อน
โหถ้าถ้าเราลองเป็ดพะโล้เนี่ยนะ เนื้อคงจะนุ่มน่าดู นะ
อืม อ่า ร้อนๆอร่อย
ได้ปะ
อืม อร่อย
ปรุงยังอ่ะ
ปรุงแล้ว
นี่ไม่ต้องปรุง
อืม
ไม่ต้องปรุงนะ ขอเต็มเต็มเลยนะไม่ต้องปรุงนะเป็ดย่าง
ได้เลยเนาะ
มันมัน
ขายชามละห้าสิบเองอ่ะ
หวานหวาน
บอย
แต่เขาหวานไม่เยอะนะ
ขายชามละห้าสิบ ใช่มันไม่ได้หวานจนเลี่ยนอ่ะ
เออ ก็ขายครับชามละห้าสิบบาทอ่ะ
เนี่ย ห้าสิบโล
แต่เป็ดเขาดีเป็ดเขานุ่มเลย
ได้
กินตรงนี้มันอ่ะ หนังมันอ่ะมีความมันๆแหละ
อืม
นะมันมันแล้วเจอกับเนื้อนุ่มๆอ่ะ
อืม
โอ้ แห้งไม่ต้องปรุงละ
แห้งอร่อย อืม
บอกแล้วให้มีแห้งติดไว้หน่อย
ถ้ายิ่งปรุงนั้นน่าจะยิ่งอร่อย
มันยิ่งจะลงตัว ลองใส่พริกเขาหน่อยไหมล่ะ เอาซะเนี่ยต้องสองช้อน
อืมไม่หน่อยหรอมั้ง ปรุงทีไรกินด้วยไม่ได้สักที เผ็ดจัด
เพิ่มความเผ็ดเข้าไปอ่ะ
นิดนึงพอแล้ว
หมดได้ไหม
ไม่เอา แบบกินไม่ได้
ให้โรยๆพอโรยๆนะ
อืม
ต้องลองดู
ไม่เอา เมื่อกี้กินไอ้นี่ไปว่ะ ตับอร่อย
เออ
ตับเป็ด
แต่เราไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะตับนะ
เออ
เมื่อกี้ก็กินไปเหมือนกันนะอยากลอง
ใช่ ก็ใช้ได้อยู่นะ
อืม เนี่ย
ใช่ใช่
จุ่มกันนี่หน่อยไหม
ก็ได้เลย
ดูนะ เฮ้ย
โดนเลยอ่ะ อืม
ก็เป็นซีฟู้ดเลยนี่หว่า
อืม
นะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอันเนี้ย
ซีฟู้ด
เอาของทะเลมาจิ้มได้เลยนะเนี่ย แนวเดียวกันเลยนะน่าใช่นะ
แค่แนวเดียวเลยอ่ะ อืม ได้
มีนี่ไหมแท้ด้วย แท้แท้เล่น
อืม
ก็ตรงเนื้อเป็ดดีมากเลย โอ้ย
อืม
ลองไส้อ่ะ ไส้ก็ไม่เหนียว ไส้นี่นุ่มเลย
ได้เลยอ่ะ ไส้ก็นุ่ม อืม แบบกรึบๆมาก
ดูเสียงเนี่ยกึบกึบกึบ
อืม อร่อย ไส้อร่อย
อืม ไม่เหนียว นุ่มเลย
อืม
ไม่นุ่มแต่ว่ามันมันมันออกแบบไม่เหนียวอ่ะ เคี้ยวสบาย
แล้วไม่มีกลิ่นด้วย
เออ ตักปรุงแล้วนะ ใส่พริกเพิ่มไปนะ
อือหือ
ใส่พริกน้ำส้มไปนะ
อืม โดนยิ่งกว่าเดิม
โดนหน่อย เพราะมีความเผ็ดขึ้นมาไง
<laughs> เพราะเป็นคนชอบกินเผ็ดเนี่ย
อืม ขาดไม่ได้ต้องมีพริกพริก
อืม
ต้องมีพริกติด หมูแห้งแค่เติมพริกเข้ามา
อืม
นิดนึง ผ่านเลย
ผ่าน
ลองเลย
แล้วก็
เดี๋ยวจะหมด เพราะมันเพลินแล้ว
ยิ่งกินยิ่งเพลินเหรอ
อืม ของต่างก็มีของดีนี่หว่า จริงๆอะหมายเรามีร้านหนึ่งแต่หาไม่เจอ
ร้านนั้นเขาบอกเปิดนานแล้ว
แต่เราตั้ง เราตั้งใจว่าจะมากินเป็ดเนี่ย
แต่เราก็เดินดูแล้วนะ
แต่เรามีแผนสองอยู่เสมอ
อืม แต่ว่าร้านนี้ก็ไม่แย่เนาะ
อร่อยเลย
อืม แปะเฮงแปะเฮง
ชอบตรงแห้งอ่ะ กับไส้อ่ะ
อืม
แต่เราไม่ได้ลองเป็ดพะโล้ไง แต่น่าจะออกคล้ายๆกันแหละ
ใช่ อันนี้ป้าเป็ดพะโล้หรืออะไร
เออน้ำปีกเป็ดพะโล้อะไรเป็ด อะไรเป็ดอะไรเป็ด นิ่มไหมล่ะ
อืม
เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปหาที่กินใหม่ ติดตามพวกเราว่าเราไปกินที่ไหน
อันนี้ชื่อร้านอะไรนะแปะเฮง
ร้านนี้นะ แปะเฮงแปะเฮงอยู่แถวคลองด่าน
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้เป็ดย่าง
อ่า ใช่อยู่แถวตลาดคลองด่านนะ
ใช่
มีหมดมีเป็ด
อืม
แต่ว่าน่าจะต้องมากินเร็วหน่อยนะเพราะว่าเป็ดเขาเป็ดพะโล้น่าจะหมดไว
เออ
ไม่มั่นใจนะเพราะเรามาบ่ายโมงก็ไม่มีแล้ว
แต่เขาบอกเขาปิดหกโมงนะ
เออแต่ก็ปิดหกโมง แต่ทำทำการบ้านไปดีนะ
อืม
ไปในงานนี้เราเก็บงานแล้ว แล้วเราแล้วเจอพวกเราอีพีหน้าดีกว่า เดี๋ยวเก็บงานก่อนอย่าดูหมายหมายหน้าว่าเราจะกินที่ไหน
อ่ะ
ไปนะครับ
บ๊ายบาย